Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
สวัสดีชาวแก๊ง ROV กันทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกอีกแล้วนะครับผม เกมนี้เราจะมาเล่น Florentino พลังแฝง Duel นะครับ หรือว่าดาบปักนั่นเองนะครับผม เกมนี้พลังแฝงรองเนี่ยผมจะเอาเป็นสีเขียวนะ ก็จะเป็นการ damage นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูนะ เมื่อเลือดเราเมื่อเลือดทีมตรงข้ามน้อยกว่า 50% นะครับผม มันดีอย่างนะ ถ้าเลือดทีมตรงข้ามน้อยกว่า 50% เนี่ย มันจะทำให้เราฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ มันจะโกงก็ตอนทีมตรงข้ามเลือดน้อยนะ แต่ว่าถ้าเราเลือดน้อยเราก็จะอันตรายเหมือนกันนะครับผม ไม่ใช่ว่าทีมตรงข้ามเลือดน้อยแล้วเราจะเก่งนะ ไม่ใช่นะครับ เลือดเราก็อย่าน้อยนะ ประเด็นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะอาจจะแตกได้นะครับผม เพราะว่า passive มันจะเด้งก็ต่อเมื่อ stack ครบ 10 นะครับผม เราถึงจะได้ใช้งานจริงนะ ก็คือจะเป็นการเพิ่มเจาะเกราะ 15% นะครับ แล้วก็อะไรวะฟื้นฟูพลังชีวิตที่เสียไปอ่ะ 15 กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าพลังแฝงตัวนี้นี่ฟอร์เรนเข้ามาแรกๆนี่คือแบบดูเดือดนะ เพราะมันแรงไง แรงและโกงนะโกงเกินนะ เฮ้ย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 เหมือนข้างบนจะบวกนะ แต่ผมอยากได้กลางก่อน เฮ้ยบล็อกบล็อกไม่ได้ หายแล้วเทนตายแล้วเจ้ามันเกี่ยวฟิกก่อน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนต้องฟิกก่อนนะครับ ถ้าผมโดนมันเกี่ยวไปแล้วผมว่าผมตายแน่นอน ระยะเมื่อกี้นี่มันเหวี่ยงผมแน่ มันอยู่ในระยะแน่นอนนะครับ ผมคำนวณไว้แล้ว ยอมเสีย flicker ดีกว่า จังหวะนี้มันจะไปเฮ้ามันหลบได้ครับผม มาดิต้องได้ละตัวเนี้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ดอก โอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะ เมื่อกี้นี่แทบจะแบบว่า โอ้โห กระหม่อมมานะเมื่อกี้ มันไม่โดนเหรอวะ โอ้ เกม เฮ้ยผมว่ามันน่าจะโดนเว้ยเมื่อกี้ มันนิดเดียวเองอะแบบนิดแบบนิดเลยอะอะไรวะ โอ้ จบแล้ว ชิ้นแรกผมจะออกรองเท้า cooldown นะครับผมจะไม่ออกรองเท้าเกาะนะ แต่ว่า CC ทีมตรงข้ามก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะครับผมมีคิกซี่มีอาดูอินนะครับแล้วก็เลียวมานะ แต่เราจะเน้น cooldown เป็นหลักนะครับผมเพื่อการ combo แบบต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราออกเซตนี้เราต้อง ulti ให้โดนแบบนี้นะครับผมไปแล้วครับโอ้ยโอ้โหเอ้ย เฮ้ย มันแรงกันจังวะ มันมีคิกซี่นะครับผมก็ต้องอันตรายหน่อยนะครับต้นเกมก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผมมือ ต้องบิ้วกันเวทก่อนละมั้งดูจากทรง คิกซี่เนี่ยมันเป็นตัวต้นเกมที่แบบว่าอันตรายนะครับผม ไม่โดนปรับอะไรเลยนะมีแต่ buff นะครับไอ้คิกซี่เนี่ย โดนแน่นอนเมื่อกี้เล่นใครครับ เมื่อกี้เล่นใครปาดอกเข้าหัวเฮ้ยเฮ้ยมัน flick flick ตามนี่มาดิครับผม ปาดอกเข้าหัวมาไงเร็วมา มาดิไอตัวมาอี flicker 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 เหรอ flicker ก็ต้องปล่อยกันไปก่อนนะครับผม เอาพลังแฝงนี้มาก็เข้า fight ก็ต้องระวังนะครับผมคือ มันจะไม่ฟื้นฟูนะครับ เพราะว่าไอ้พลังแฝงสีเขียวเนี่ย มันฟื้นฟูก็จริงแต่ว่ามันฟื้นฟูน้อยไง อันนั้นมันได้ฟื้นฟูจากพลังแฝงใหญ่นะครับผม แต่พลังแฝงใหญ่นี่คือเพิ่มความแรงนะครับแล้วก็ฟื้นฟูตอนครบ10 stack นะ แต่ว่า มันก็ต้องแลกมากับ เขาเรียกคำว่าสมดุลแล้วกันนะเขาก็คงปรับมาสมดุลนะครับ ถ้าคุณลำแบบพิ้วๆหน่อยเก็บดอกแม่นๆปลาดอกแม่นๆนี่ก็ใช้ได้ครับผม พลังแฝงอันนี้ ชิ้นที่2ก็เป็นหมัดเฮอร์คิวลิสนะครับผม เอาหรือเปล่าเพราะว่าเราได้แบบรองเท้า cooldown มาแทนแล้วนะ cooldown เราก็ต้องบิวเป็นแบบ ถึกแล้วก็มี damage นะครับผม คือมัน burst เราไม่ตายอะว่างั้นสายเนี้ย ต้องขึ้นกันเวทก่อนวะเพราะว่า คิกซี่เริ่มมีของแล้วเราก็จะแบบเจ็บๆหน่อยนะครับผม ยังไงเร็วมะ ยังไงต่อไปก่อนนะครับผม โหป้อมบนไปหมดแล้ว เฮ้ยป้อมกลางก็ไปแล้ว เหลือป้อมล่างป้อมเดียว ชักจะไม่ค่อยดีเฮ้ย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 เห็นนะกูเห็นไอ้สองตัวคิกซี่เรียวมะอยู่ข้างล่าง หรือว่า ใช่ไหม เห็นสองตัวนะครับผมเนี่ยสามตัวสี่ตัวโอ้โหแม่งอยู่สี่ตัวชิปหายแล้วกูไม่อยู่แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วมั้งกูต้องปล่อยแล้วป้อมเนี้ย ยังไงวะอยากวะอยากเล่นอ่ะ อยากเล่นอ่ะ รอไปแล้วครับไปแล้วเอาคิกซี่ก่อนเลยแล้วกันหมั่นไส้ครับผมตาม ไม่ให้รอดไม่ให้รอดไม่ให้รอดครับผมยังอยู่ครับ ยังไงปาดอกเข้าหัวลามสวนไปโอ้แต่เลือดไม่ค่อยฟื้นฟูเท่าไหร่นะครับผม โอเคโอเคเดี๋ยว เอาตัวหลังก่อนแล้วกันอ่าฮะได้หลังครับผม เอนโซหลุดเดี่ยว แบบนี้ พอดีว่าทีมเราอยู่เยอะนะครับแต่ว่าอลิเตอร์เราไปแล้ว อีกกี่วันวะ re rank วันนี้วันที่10เท่าไหร่วะวันนี้วันที่14นะครับผม อีก2วัน rank ก็จะ re แล้วนะครับก็ รอ re rank นะครับค่อยว่ากันใหม่นะครับผมซีซั่นนี้ รู้สึกว่าเล่นยากชิบหายเลยนะครับผมกดโซโล่นะ สายโซโล่เขาจะรู้กันนะครับผม ชิ้นต่อไปก็เป็นเกราะสะท้อนแล้วนะครับเพราะว่า มันมีกายภาพไงกายภาพมัน3ตัว4ตัวอดูอินก็กายภาพนะตี 2 damage อีกต่างหาก ใครครับเนี่ย คุณคือใครครับ ดีเจนุ้ยเหรอฮัลโหลไปไหนครับไปไหนครับไปไหนครับ ไม่น่ารอดไม่น่ารอดแต่เกือบรอดอยู่นะเมื่อกี้ ไปชิดกำแพงนี่ถ้าพุ่งผ่านนี่คือรอดนะ ถ้ามันรอดนี่ ผมนี่นอนไม่หลับแน่นอนอะช็อตเมื่อกี้ คือเลือดมันเหลือไม่ถึงข้อ แต่ฆ่ามันไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยกลางแย่แล้ว เดี๋ยวเราไปปิดหลังนะครับผม แวนเกิดไม่ค่อยดีนะตบแวนก่อนแล้วกันแวนตายนะครับผม เอาไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันเนี่ยมันเล่นผมเยอะ ไปไหนครับพี่ดู โอ้พี่ดูไปไหนกูตามไงกูไม่ให้หนีปาดอกเข้าหัวตามไปตามไปเพื่อน รอมันเทนถ่ายมาสวยเสิร์ฟสวย เฮ้ยมันเยอะมันเยอะเริ่มมาเยอะแล้วต่อไปกันต่อแต่ไม่ได้ละไม่มีอันติว่ะเพื่อนรอก่อน2วิ มาต่อครับผมมาเลยครับมาเลยครับหายไปหนึ่งไปไหนครับ ไปไหนครับตามครับผมไปล้านคิวสวย สวยงามสวยงามแตกไป4นะครับผมริมข้าม รอเอนโซอีกตัวได้ไหม ตีป้อมเพื่อนตีป้อมตีป้อมก่อน โอเค พอได้สวนกลับคืนนะป้อมหายหมดเลยเมื่อกี้ ได้ป้อมกลางก็จะเล่นง่ายนะครับผม เราก็ ฟาร์มไปก่อนนะเขาเรียกบูตตังเอาเกาะเกิดก่อนนะครับผม ชิ้นสุดท้ายแนะนำไม่เกาะเกิดก็ดาบกัน damage ก็ได้นะครับคือถ้าอยากแบบ เกิดมาสู้ต่อก็เกาะเกิดครับผมแต่ถ้าอยากแบบเต็มระบบก็ดาบกัน damage ครับโดดมาจากไหนครับเนี่ยฮัลโหล หายไปหนึ่งปาดอกเข้าหัวเอ้ยอย่าโยนเก็บดอกเพื่อนมาดิ หายไปสองมาดิดูอินเหรอ คิวคูดาวโอ้โดนยกโดนยกโอ้ไม่ได้ไม่ได้ว้าวว้าวโอ้มันโอ้โห กูโดนอะไรวะเนี่ย เดินไม่ได้ <laughs> โอ้โหเดินไปติดอันนั้นมันติดป้อมมานะโดนเกี่ยวอีกเดินไม่ได้ครับผม ก็ไม่ได้ตั้งค่าผิดนี่หว่าทำไมมันแลแบบลนๆวะอ๋อ ปุ่มบังคับทิศทางกูไปปิดตอนไหนอีกวะเนี่ยโอ้ มาพี่เปิดละน้องพี่เปิดติดตามละ เอ้ยเฮ้ยมัน flicker โอ้โหมันลอดได้ยังไงคลิปห่าแล้วมันเกี่ยวผมโดนแล้วกูกดดาวก่อนโอ้โอ้เดินไม่ได้โอ้โอ้เย่โอ้ โอ้ เกม bug ครับผมช็อตนี้ เกม bug นะครับผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มัน bug อ่ะผมว่าเกมน่าจะแก้นะ ทำไมเกมนี้มัน bug บ่อยจังวะ กูเห็นแวนแล้วกูหมั่นไส้มาเมื่อกี้แม่งรอดมาได้ยังไงวะ เอานี่ก่อนเลยรับดีเหรอ พี่อินพี่เอ้ยโอ้โหปลาอย่างนี้แต่ได้อยู่นะครับหลอกเขาหัวลำไปลำไปไม่ให้กลับไม่ให้กลับลำโอ้โหไม่เข้าเลยวะโอ้โหนี่กูลำอะไรอยู่เนี่ยโอ้โห กี่คอมโบครับเนี่ย คุณกินอะไรเข้าไปครับคุณดูอินให้ตายเถอะ นี่ด่าผมเจาะเกาะนะครับผม เจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมตีคุณไม่เข้าเลยอะอะไรครับเนี่ย คุณกินอะไรเข้าไปอะเอ้ยไม่ใช่แล้ว นี่คุณกินแคลเซียมเข้าไปไงอะแข็งจัดเลยอะ
ใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
เฮ้ยก๊อตจะเกิดแล้วเพื่อนใจเย็นนะ ไม่ค่อยดีนะก๊อตเกิดอะเอาก๊อตได้ไหม เดี๋ยวดันบนให้เอาก๊อตได้ไหม โซนก่อนนี่โอ้ยับโดนอีกแล้วโอ้โห หาย2 2 2ไปเฮ้ย3 3หาย2ก็เหลือ3-3นะครับผม แล้วทีมตรงข้ามหายป่ะ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนนะ โอเคครับเขาเปิด dark นะครับผมเปิดก๊อตนะ เดี๋ยวผมจะไปช่วยนะครับ มาแล้วพี่มาแล้วกูมาช่วยแล้วอีลินเพื่อน flicker เข้ากำหม่ำไปแบบนี้แล้วลำโอ้โหมันยก ไม่โดนครับแต่ได้อยู่แต่รัด dark มาได้อยู่นะครับผมรัดก๊อตได้อยู่สวยแตก2พี่ดูสวัสดีครับพี่ดูโอ้โหพี่ดูแม่งเอ้ยแม่งมี ulti หนี เดี๋ยวเซตเคลียร์รอก่อนนะครับผม เผื่อไว้ก่อนนะ ตังค์ยังไม่พอนะครับผมแล้วก็ รอ creep ครับผมเคลียร์เอาตังค์จาก creep นะครับผม เฮ้ยผมอยากตบคิกซี่ว่ะแม่งหมั่นไส้มันมาต้นเกมอะ เอานี่ก่อนเลยกันแข็งเหรอแข็ง ปาดออกเข้าหัวกดดาบมาก่อนครับไปครับผมลำแล้วจะปั๊บโอ้โหตายครับผมแต่ว่า ขายก่อนครับผมจังหวะนี้เสียเคียวครับโอเคอ๋อทีมตรงข้ามหายหมดครับจบได้โอ้โหลำจนลืมมอง นะครับผม อ่าฮะ เรียบร้อยแล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับที่พวกเราปลอดภัยอ่ะ แหมพลังแฝงดูเอลเนี่ยมันก็ใช้ได้นะ ก็ใช้ได้นะครับแต่คุณต้องลำแบบเก็บทุกดอกนะครับผมMVP ก็ไม่น่าพ้นใครนะครับผมก็ฟอร์เรนของเรานั่นเองนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดา ดีนะเกมนี้ mage เรามันเป็นอลิเตอร์ไงถ้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจับผมไม่พักนะผมไม่ได้ลำเลยนะ ถือว่าเยี่ยมนะครับผมเกมนี้ทีมเวิร์คครับเทนเล่นดีอยู่นะ แต่ว่าทีมตรงข้ามแม่งก็ stun เยอะเกินนะต้นเกมแม่งไม่ไหวว่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผม อีกไม่เท่าไหร่ก็จะถึง 10,000 sub แล้วนะครับประมาณอีกสักปี2 ปีนะผมน่าจะถึงนะ ถ้าทุกคนช่วยกันกดมันก็จะถึงไวนะครับผม เอาเป็นว่าวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุกกู